อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังเอาชนะสโลวีเนียคัดโอลิมปิก วอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม ซี นัดที่ ห้า วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบหก ณ สนามแอตลาสอารีนา เมืองลูดประเทศโปแลนด์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบสโลวีเนียซึ่งตบสาวไทยมี สอง คะแนน จากผลงานพลิกชนะโปแลนด์ สามถึงศูนย์ เซต ส่วนสโลวีเนียยังไม่ชนะใครแพ้มา สี่ เกมรวด เกมกับสโลวีเนีย โค้ชด่วน ยังคงจัดชุดใหญ่ลงสนามพรพันธ์เกิดปราด วิภาวีสีทอง อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุขและมีปิยนุชแป้นน้อย กัปตันทีม สลับกับจิดาภานาหัวหนองเป็นตัวรับอิสระ สำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะสโลวีเนียไปสบายมือ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ทำให้ลูกยางสาวไทยเก็บเพิ่มเป็นอีก สาม คะแนนรวมเป็น ห้า คะแนนจากผลงานชนะ สอง แพ้ สาม สรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงไทยรั้งอันดับ ห้า สาย ซี เหมือนเดิมมี ห้า คะแนนด้านสโลวีเนียมี หนึ่ง คะแนนจากแพ้ ห้า นัดติดอยู่อันดับ แปด บ๊วยกลุ่มจากชัยเหนือสโลวีเนีย สาม เซตรวดทำให้ตบสาวไทยโกยคะแนนสะสมโลกเพิ่มอีกบวก ห้าจุดหนึ่งสาม คะแนนจาก สองร้อยเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง เพิ่มเป็น สองร้อยสิบสี่จุดแปดสี่ คะแนน ส่งผลให้อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังรั้งที่ สิบสาม ของโลกตามเดิมตามหลังเยอรมนีอันดับ สิบสอง ที่มี สองร้อยสามสิบสามจุดแปดหก คะแนน ผู้ทำแต้มสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย วิภาวีสีทอง สิบสี่ คะแนน อัชราพรคงยศ สิบสี่ คะแนน ชัชชุออนโมกศรี สิบสาม คะแนนนทัดดาวนึกแจ้ง ห้า คะแนน หัตถยาบำรุงสุข ห้า คะแนน โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ดูวอลเลย์บอลสดวอลเลย์บอลหญิงไทยทุกนัด วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวอลเลย์บอลหญิงไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวอลเลย์บอลหญิงไทยพบโคลอมเบีย